สวัสดีครับ คลิปนี้ก็หลังจากที่เรามาชั่งน้ำหนักตัวที่ตาชั่งนะครับ แปดล้อแปดล้อ เดี๋ยวเรามาชม กันว่า คันนี้เนี่ย ยังไงบ้างอะไรบ้างนะฮะ นี่มากับช่างใหญ่ครับผมนี่ อันนี้มาถ่ายกันในปั๊มเลยเพราะว่า ในอู่เนี่ยแน่นเอียดเลย รถแน่นมากตอนนี้ นะครับ อ่านี่มาชมกัน คันนี้ก็จะเป็นแปดล้อนะครับ Dominator สองร้อยสิบ ช่วงล่างแปดน็อตนะครับ ก็จะเป็นคอก กระเทยอย่างนี้นะ แผงข้างมีเนียมแล้วก็คอกเนี่ยก็จะเป็นคอกเลสแป๊บน้ำนะ อันนี้ก็จะเป็น Dominator เอฟ ซี เก้า เจ สองร้อยสิบ ดุมแปดน็อตล้อกระทะมีเนียมนะครับ ชุดแหนบเนี่ย แหนบนี่ก็จะเป็นแหนบญี่ปุ่นหมดเลยนะ แหนบคันหน้าเนี่ย แต่ตัว เพลาท้ายเนี่ยน่าจะเป็นแหนบบ้านเราอยู่นะครับแต่ว่าตัวคันหน้าเนี่ยเป็นแหนบสามแผ่นแหนบนุ่มนะนุ่มจริงนะ ถ้าใคร ได้ดูคลิปตอนที่ว่ากำลังมาชั่งน้ำหนักตัวเออมันนุ่มจริงเพราะว่า ไอแหนบสามแผ่นเนี่ยมันสามารถซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างโขอยู่ซับแรงสะเทือนได้ค่อนข้างโขนะ โอเคเลยผ่านเลยแหนบตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบะยาวประมาณเจ็ดเมตรสิบนะ กระบะยาวเจ็ดเมตรสิบ น้ำหนักตัวนี่ก็ หกตัน สามร้อยนะครับ หกตันสาม นี่ มาดูของแต่งดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีทองกากเพชรนะ ชุดหน้าก็ประมาณนี้ครับ จัดเต็ม นะ หมวกแก๊ปหน้าเนี่ยหมวกแก๊ปหน้าเนี่ยก็งานจาก เอ็ม จี ระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเบอร์นะไฟเบอร์ขึ้นรูปแล้วก็ ทำสีดำกากรุ้งนะครับ เห็นไหม ขากระจกเลสขอบกระจกโครเมียมประมาณนี้ เดี๋ยวมาในช่วงล่างกันดีกว่า เออนี่นี่ช่วงล่างเพราะหลายคนก็น่าจะแบบ อยากเห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่านี่ฮะ ช่วงล่างแปดน็อตล้อมิเนียม ครอบดุมช่างเดนะครับอันนี้ครอบน็อต ล้อมิเนียมปัดเงา ยางเนี่ยก็จะเป็นยาง Bridgestone อาร์ หนึ่งห้าหก อีโคเปียนะครับ เบอร์ยางเนี่ยก็จะเป็นสองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้า แหนบหน้านะครับคานหน้าเนี่ย คานนี้นะครับแล้วก็คานเสริมเนี่ยก็จะเป็นแหนบสามแผ่นอย่างนี้ แหนบแล้วก็พร้อมโชคอุ้ยงัดงัด ช่วงล่างเนี่ยก็วางจากอู่ช่างหมาย พี เค นะครับ วางจากอู่ช่างหมายนะ แปดล้อทั้งหมดเลยนะครับ น้ำหนักบรรทุกพิกัดน้ำหนักบรรทุกที่สามารถรับได้คือ เอ่อ ตาช่างขนส่งนะให้ประมาณยี่สิบเอ็ดตันนะครับ สำหรับ รถแปดล้อเนี่ย น้ำหนักรถรวมของ ยี่สิบเอ็ดตัน ถังลมสี่ถังนะครับ อันนี้ก็ ช่างหมายจัดทรงใหม่ ก็จะเป็นแบบสี่ถังเรียงงี้นะ ทอตัว เอส อันนี้ก็จะเป็นหม้อลมเบรกนะครับ หม้อลมเบรกสามหัวยิง อันนี้เนี่ยก็ เพลาละลูกเลยนะ คันหน้าลูกหนึ่งคันเสริมลูกหนึ่งแล้วก็เพลาท้ายลูกหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับวาล์วซาลาเปาลมเร็ว อันนี้ก็ช่วยให้เบรกได้แบบ โอเคขึ้นอะหนึบขึ้นประมาณนั้นนะครับ ท่อตัว S ช่างเต็กเฮดเดอร์ อันนี้ก็พักเดิมออฟหม้อพักช่างเต็กนะครับอันนี้ ข้างหลังก็แปลงดุมเป็นแปดน็อตนะครับ ล้อมิเนียมนะ อันนี้ก็ ข้างนอกเนี่ยเป็นมิเนียมแต่ข้างในเป็นเหล็ก เป็นกระทะเดิมนะครับ ครอบดุมช่างเดนะ ครอบน็อตนะครับ มิเนียมปัดเงาไซส์ยางก็ ไซส์เดียวกันเลยสองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้า แหนบหลังครับก็จากการเสริมใหม่ นะ จัดแหนบใหม่ แล้วก็เสริมโช้ค หลังเครื่องมือครับ หัวกระซีนี่เดิมๆมาก็จะเป็นหกล้อนะครับเครื่องสองร้อยสิบ นะรหัส J เอ่อ เจ ศูนย์ ห้า อี สองร้อยสิบแรงม้าเทอร์โบแปรผัน อันนี้ประตูเนี่ย ประตูก็สามารถเปิดเปิดด้านข้างได้นะครับ เปิดข้างได้ซ้ายขวาเลยนะ ประมาณนี้ พื้นเนี่ย พื้นก็จะเป็นเลส นะครับ พื้นเป็นเลสแผงข้างมีเนียมเสาเหล็กนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้เสาเลสเนี่ยเราก็สามารถสั่งช่างเลยนะตอนตอนเราแบบสั่งประกอบอะเออ สวยงามมากคันนี้ อันนี้ไฟเราข้างเนี่ยเป็นไฟนมนะเป็นไฟนมญี่ปุ่นนะเนี่ยไฟญี่ปุ่น เป็นหลอดดวงเทียนข้างในแล้วก็เบ้าเนี่ยเป็นเบ้าเลส ใช้น้ำเงาเลย ไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี้ก็จะเป็นไฟท้ายกอยโตโตซี นะเป็น แอล อี ดี แล้วก็อันนี้เป็นดวงเทียนอันนี้น่าจะเป็นไฟถอย อันนี้ก็ไฟหรี่ไฟเบรกนะครับประมาณนี้ ทับทิมนี่ฮะ บานพับทับทิมกอยโต อันนี้ก็จะเป็นทับทิมเอ่อ งานญี่ปุ่นนะครับงานเจแปนงานแท้ นี่ก็ติดอย่างนี้นะ นี่บานพับเลสนะครับเวลาวิ่งเนี่ยโอ้โหแบบ พลิ้วเลยมาสะบัดพลิ้วเลย พวกเนี้ย ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ เวลาเห็นท้ายเนี่ยคือแบบรู้เลยว่าโอ้ช่างยุทธ มีเจ้าเดียวที่ทำแบบเนี้ยสไตล์เนี้ย ช่างยุทธเนี่ยครับ ด้านซ้ายก็ประมาณนี้ทุกคน อันนี้เราข้างไม่มีนะครับ ถ้ามีเราข้างเนี่ยพี่ยุทธว่าน้ำหนักมันก็ประมาณยี่สิบกว่าโลได้ปะมันก็แทบไม่แตกต่างกันนะ ต่างนิดเดียวเอง มีกับไม่มีเราข้างนะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีมันก็ โล่งๆนะครับโล่งๆก็สวยนะเนี่ยที่ว่าโล่งคือสวยนะครับ ผมชอบทรงเนี้ย มาดูงานสีกันแบบชิดๆชัดๆกันเลยนี่เลยฮะโอ้โห มันประกายดีจริงๆนะครับ เวลาลูดไปเนี่ยหลายคนคิดว่า มันต้องคุกขะใช่ปะเพราะว่ามันเห็นเป็นเม็ดตะปุ่มตะปุ่มตะป่ำคล้ายๆแบบยิงทรายอย่างเงี้ยแต่ความจริงไม่ใช่นะ เวลาลูดมันอะ เนียนกริบ ลื่นมือเลยทุกคนโอ้โหเห็นไหม มันลื่นมือดีมากอะ คำว่าขุขะนี่ไม่รู้จักเลยนะ นี่อันนี้เนี่ยคือเขาลอกออกนะครับ ลอกทำสีแล้วก็แปะใหม่อันนี้ช่างยุทธเนี่ยเบิกศูนย์มาแปะใหม่เลยนะเนี่ย ไอตัวติ๊กเกอร์เนี่ยนะ นะ นี่ นี่ด้านซ้ายก็จะมีรังเครื่องมือแล้วก็ถังน้ำมัน อันนี้ก็จะเป็นถังเลด ถังเลดประมาณสองร้อยลิตรได้นะเนี่ย มันยาวๆอยู่นี่ประมาณสองร้อยได้อยู่นะครับ รังเครื่องมือสแตนเลส บางคนบางคนซุ้มล้อเลส นะครับ แข็งแรงทนทาน นี่ฮะมาดูงานกระดูกข้างในกระดูกข้างใต้นะฮะ จัดการเก็บสีให้เรียบร้อยเลยเนียนๆเลย นะครับ เล่มกริปแบบมาตรฐานมาตรฐานเลย มาตรฐานมาตรฐาน สนใจติดต่อนะครับอยากต่อกระบะรถนะ ต่อกระบะสวยๆอย่างนี้นะครับ พื้นลงพื้นเรียบนี่เลย อู่ช่างยุทธหนองโพนะครับชื่อเพจหรือว่าเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เก้านะครับ อู่ช่างยุทธ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด นี่ อะไรนะ คืออะไรเขาเนี่ย อ๋อยี่ ยี่สิบตัน อืมตัวนูนนี่หว่า อันนี้เป็นตัวนูนนะครับอันนี้
ชั่งน้ำหนักแล้วบรรทุกได้
ยี่สิบตันตัวนูน โอ้สวยงาม อันนี้ก็น่าจะแท้เนาะ เจ็ด นี่ฮะ ก็ไม่ใช่แต่ว่าญี่ปุ่นนะเออเนี่ยเห็นไหม ญี่ปุ่นญี่ปุ่น อะไรเนี่ย โอ ไอ โอ ไอ รันล่ะใช่ปะ ไม่มั่นใจนะครับนี่ ที ดี สามมิติตัวนูนนะครับ ประมาณนี้ทุกคน สำหรับคันนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ฮะ ประมาณนี้ครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ อู่ช่างยุทธเลยนะ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ